สวัสดีครับ ผมต่อน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao วันนี้ผมจะมา Review ตัวนี้นะครับ เทอร์โมมิเตอร์แบบยิงนะครับ รุ่น TF-600 นะครับ ตัวนี้ผมใช้แล้วค่อนข้างประทับใจนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ผมซื้อที่ Shopee ไทยนะครับ มันดูจะใหญ่นิดนึง แต่ว่าเหมาะสำหรับการที่ประจำบ้านนะครับผม มีไกเหนียวยิงเลยครับผม เก็บหน่วยความจำได้ ห้าสิบ หน่วยความจำนะครับ แล้วก็สามารถแสดงผลนะครับเป็นสีได้ จอก็จะมีสีเขียว สีเหลือง สีแดงครับ บอกว่าอุณหภูมิเราปกติหรือตัวร้อนไปสักหน่อย หรือว่ามีไข้แล้วนะครับ ถ้ามีไข้ก็อาจจะต้องไปหาหมอแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะไปแกะกล่อง Review นะครับว่ามีคุณสมบัติการทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ถ่านก่อนนะครับ เพื่อผมจะแสดงการใช้งานนิดนึง เวลาเรายิงหน้าผากหรือยิงที่หูนะครับ เดี๋ยวเห็นมุม top view จะมองไม่เห็นครับ ผมก็เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่าง เขาก็ว่าให้ยิงหน้าผากห่างไปสักห้าถึงสิบห้านะครับ ผมว่าไม่จำเป็นต้องถึงหรอกครับ ประมาณสักสามเซนสองเซนก็ใช้ได้แล้วครับ กดตึ๊ด สามสิบหกจุดสี่ นะครับ สามสิบหกจุดสี่ ถ้าเป็นหู เป็นหูก็แบบต้องเล็งดีๆ เท่าหูนะครับ เนี่ยกะว่าให้เล็งเข้าไปในหูอ่ะ สามสิบหกจุดศูนย์ นี่คือเล็งไม่ดี ถ้าเล็งไม่ดีคือเขาจะไปโดนใบหู ถ้าไม่ได้โดนเข้าไปในหู อุณหภูมิก็จะค่อนข้างน้อย อ่า อันนี้ สามสิบหกจุดหนึ่ง คือเล็งไม่แม่น เพราะฉะนั้นผมว่ายิงหน้าผากง่ายสุด ทีเดียวจบปุ๊บ สามสิบหกจุดสอง ครับ นะ ตัวนี้วิธีการยิงวิธีการใช้ก็ประมาณนี้นี่กดทีเดียวครับ แล้วก็กลับมาดู สามสิบหกจุดสาม เป็นหูผมก็ยิงแบบนี้ นี่ สามสิบหกจุดสอง เห็นไหม อันนี้คือใกล้เคียงกันแหละ ใกล้เคียง สามสิบหกจุดสอง ถือว่าใช้ได้ดี ถ้าเมื่อไหร่ขึ้นสีเหลืองสีแดงเราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ เรามีไข้หรือยัง เราตัวร้อนเพิ่มขึ้นไหม ตัวนี้นี่เหมาะสำหรับยุคโควิดอย่างยิ่งนะครับ ถ้าจอแสดงผลลักษณะนี้คือใช้ดีนะครับ ใช้สะดวกใช้ง่าย และผมลองเทียบกับรุ่นอื่นๆที่ผมมีอยู่นะครับ ถือว่าอุณหภูมิตัวนี้ที่แสดงผลเนี่ยใช้ได้ใกล้เคียงกันครับ มันไม่เท่ากันเป๊ะหรอกครับ แต่มันใกล้เคียง อันนี้ได้น้อยหน่อย สามสิบห้าจุดเก้า นี่คือไม่แม่น อ๋อ อันนี้โหมดผิดนะครับ โหมด โหมด นี่อันนี้ สามสิบสี่จุดหก ผมยิงไม่แม่นครับผมยิงหน้าผาก สามสิบหกจุดสอง ผมยิงมือบ้างยิงมือ สามสิบหกจุดสอง ครับคือใกล้เคียงกันมากเลยนะครับตรงศีรษะกับตรงมือเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ โอเคครับประมาณนี้สำหรับการวิธีการใช้งานคร่าวๆ ครับเดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับผมก็จะชั่งน้ำหนักก่อนแล้วกันนะครับชั่งน้ำหนักกล่องเลย นี่แบบนี้ชั่งน้ำหนักเลยเปิดเครื่อง ปึ๊บมองไม่เห็นตัวเลขใช่ไหมครับ ส่องให้ครับหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมครับ อันนี้น้ำหนักที่ยังไม่รวมแบตเตอรี่นะครับเขาไม่มีแบตเตอรี่ให้นะ ไม่มีฐานให้นะครับ โอเค ได้แล้วข้อมูล เราก็แกะกล่องดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอ้ จะเป็นอย่างนี้ครับตัวมือผมประมาณนี้นะครับค่อนข้างใหญ่นะครับถนัดมือทีเดียวนะครับ สำหรับการที่เราใช้ยิงคนในบ้านตุ๊ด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 เป็นแม่บ้านหรืออะไรเงี้ยคอยเช็คอุณหภูมิให้ลูกหลายๆคนนะครับตัวนี้ก็ยิงป้าบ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 มันก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับนี่เขาก็บอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ มีความคลาดเคลื่อนอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสอง องศาเซลเซียสนะครับ ยิงห่างจากศีรษะเรานะครับอยู่ประมาณ ห้าเซนนะครับถึงสิบห้าเซน นี่ข้างในเขาก็ลึกไปประมาณเซนนึงนะครับ เซนกว่าด้วยนะครับตัว ตัวอะไรนะตัวเซ็นเซอร์เขานะครับ เดี๋ยวไฟฉายส่องให้ดู เป็นรูปกลวยๆครับแล้วก็มีโลหะ สีสีทองทองอยู่ข้างในครับ ก็มีเหมือนเลนๆอยู่นะครับอันนั้นเอาไว้ยิงฟาเรด ออกมาอินฟราเรดนะยิง เอาไว้ยิงอินฟราเรดออกมาอืม ก็มีปุ่มข้างๆอยู่สามปุ่มดู memory นะครับ ดู memory นะครับอ่า เนี่ยกลับไปกลับมาได้ memory เขาแล้วก็เนี่ยเป็นรุ่นชื่อ TF หกร้อย นะครับ มีเสียงตึ๊ดๆวิธีใช้ ง่ายที่สุดก็คือยิงเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอันนี้มีอยู่สามชิ้นมีพลาสติกใช่ไหม มีตัวนี้แล้วก็มีคู่มือเท่านั้นเอง คู่มือก็ละเอียดพอสมควรนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูสักหน่อยหนึ่ง ยังไงก็ไปอ่านคู่มือกันดูนะครับ นี่ไงก็ใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะใส่ที่ตูดนะครับ จะดับเองนะครับถ้าไม่ได้ใช้ภายใน สิบแปด วินาที มีความไวอยู่ ศูนย์จุดห้า วินาที ปรับค่าได้นะครับเป็นองศาเซลเซียสองศาฟาเรนไฮต์ นี่ก็แบตเตอรี่แนะนำให้ใช้อัลคาไลน์ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ สองก้อน เนี่ยครับก็ประมาณนี้ ก็จะมีบอกช่วงอายุว่าอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อุณหภูมิปกติเท่าไหร่นะครับ โอเคที่เหลือไปอ่านเอาเองครับ รายละเอียดเยอะ โอ้นี่ไงรูปหน้าตา Non-Contact Infrared Body Thermometer นะครับอ่าคู่มือนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงศีรษะตัวเองดูปุ๊บที่หน้าผากนะครับวิธีใช้คือกดเดี๋ยวผมจะเอามือยิงก่อนก็ได้ กด ยิงตรงนี้แหละง้างไก่ตึ๊กทีเดียว อ้าวยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวขออภัย เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ถ่านก่อนนะครับลืม แบตเตอรี่เขาจะบอก มีขั้วบวกอยู่ตรงนี้เองขั้วลบ ผมจะลองใช้ถ่านชาร์จดูก่อนก็ได้เอา บวก ลบ กด ผมจะลองยิง มีเสียงตืดๆมันเปิดขึ้นมาผมยิงมือตัวเองก่อนนะครับ ผมมือยิงหลังมือก่อนเอา กดทีเดียวครับ อันนี้เหมือนเขาเรียกแบตเตอรี่มันอ่อนนะครับเขาทำงานลำบาก ผมแนะนำให้เปลี่ยนจากแบตชาร์จนะครับแบตเตอรี่ที่ชาร์จ เป็น alkaline ดีกว่า alkaline หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ดีกว่านะครับ นี่บวกลบ ตรงนี้ระวังนิดนึงขั้วมันอ่าอย่ารุนแรงมากครับ แล้วเราก็จะยิงหลังมือตัวเองก่อนนะครับ ดูนะครับ สามหกสอง ครับทีนี้ผมยิงหน้ามือฮะข้างในในกำมือเราเนี่ย สามหกจุดห้า นะครับอุณหภูมิที่ เนี่ย แล้วเมมเขาจะจำครับ ผมกดตรงนี้นะผมกดตรงนี้ เราเลื่อนได้ครับ ไฟตัวนี้ค่อนข้างสว่างครับ เก็บได้ห้าสิบเมมครับ นี่ไงเห็นไหม อ่าเออเนี่ย เห็นไหมกดเลื่อนได้ปึ๊บปึ๊บน่า นะครับโอเค โหมดก็จะมี body คำว่า body กับ surface temp ก็คือเป็นวัสดุทั่วไปหรือยิง นมหรือน้ำหรืออาหารอย่างเงี้ยจะเป็น surface แต่ถ้าเราจะยิงหัวศีรษะเพื่อวัดอุณหภูมิของเราร่างกายเราเนี่ยจะเป็น body นะครับ ใช้โหมดคำว่า body นะครับ ขึ้นว่า body โอ้มองมันก็เห็นนี่ คือแสงเขาจ้ามากครับผมไอตัว เขาเรียกอะไรกล้องมือถือก็จะ โอ้มันจ้าเกินไปอะไรเงี้ย ผมลองปรับลดดูดิ เออ เนี่ย จะเป็นมุมมองแต่ตาคนเราจริงๆมองเห็นชัดนะครับ แต่ในกล้องจะถ่ายยากนิดนึง ปึ๊บเลื่อนเลื่อนหรือความจำอ่าได้ลักษณะนี้ครับ ก็จะมีเสียงตื้อตื้อตื้ออย่างเงี้ย วิธีเซตนี่ผมลืมไปแล้วเซตไงวะ เดี๋ยวผมจะย้อนไปดูคลิปนะผมเคยอัดคลิปไว้คลิปหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการเซตค่าเปลี่ยนองศาเซลเซียสแล้วก็ปิดเสียงได้อะไรเงี้ยนะครับ รู้สึกจะกดคำว่าเซตตัวนี้ เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นการปรับ ตำแหน่งหรือองศานะครับ ปึ๊บ อันนี้อยู่ที่ C อยู่ที่ F เห็นไหมครับ มองไม่ค่อยเห็นอ่ะปึ๊บนี่ F สี่ เอฟ สอง จะเป็นเรื่องขององศาเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์ แล้วก็กดเซตอีกทีนึงนะครับ เพื่อเลื่อน ตำแหน่งเป็น เมนู เอฟ สาม อันนี้คือคำเตือนของเขาว่าถ้าเป็น สามแปดจุดหนึ่ง เนี่ย ถึงจะมี น่าจะเป็นแสงเตือนนะครับ แสงเตือน อันนี้เป็นค่า default เขากดเซตนะครับ อันนี้คือเสียงนะครับ ตุ๊ดตุ๊ด buzzer จะได้ยินเสียงตุ๊ดตุ๊ดไหม ถ้าไม่อยากได้ยินกดเลื่อนซ้ายขวา off ก็ได้นะครับ ถ้าอีกทีนึงก็เป็น on ผมกดเซตอีกทีนึงครับ ตรงกลางเซตก็คือจบเครื่องปิด นี่การเซต โหมดปกติของเขานะครับ ที่จริงๆไม่ต้องไปยุ่งก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งก็ได้ แล้วแต่ คงพอมองเห็นนะครับ ผมโหมองยากจริง อ่ะ ประมาณนี้ ปึ๊บ อันนี้ผมได้ใช้กับที่บ้านมาสักพักแล้วนะครับ ผมยิงหน้าผากสักสองสามทีดิ ดูค่ามันหน่อยดิ สามหกจุดห้านะส่วนใหญ่มันจะได้สามหกจุดห้านะผมอะ แต่ถ้าเรามายิงมือปุ๊บ ก็สามหกจุดห้าครับ ถ้าเป็นหลังมือ สามหกจุดสี่อ่าผมยิงหูนะครับ ยิงหู ยิงหู อันนี้จะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ถ้าถ้าดีๆมันต้องเยอะกว่านี้ สามหกจุดสาม ก็โอเคนะ เดี๋ยวยิงหน้าผากอีกที อ่า ก็ถือว่าไม่เป็นไข้นะครับ ถือว่าเฉลี่ยแล้วดีนะครับ สุขภาพปกติ ตรงนี้ก็มีซีลนี่มาด้วยนะ พลาสติกสติกเกอร์ที่ปิดกันรอยนะครับผม นี่ถูกต้องใช้แบบนี้ธรรมดา ธรรมดา เบเบใช้ง่ายๆ ตัวนี้ข้อดีนะครับ ผมเพิ่งมองเห็น เขามี Surface Mode นะครับ Surface Mode เนี่ย เขาอ่านค่าได้ตั้งแต่ศูนย์จนถึงหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะครับ คืออ่านวัตถุได้ กว้างนิดหนึ่งกว้างนิดหนึ่ง เพราะว่าบางรุ่นนะครับ ที่เป็นรุ่นพกพาอาจจะเป็นรุ่นประหยัดเนี่ย จะอ่านค่าได้ไม่กว้างขนาดนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถือเป็นข้อดีของเขานะครับ แล้วก็ทำงานเร็วที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ คือเร็วมาก ศูนย์ ไม่ถึงวินาทีก็คืออ่านค่าได้แล้ว Memory ได้ ห้าสิบ ค่านะครับ อืม ครับนี่คือข้อมูลของ เทอร์โมมิเตอร์รุ่นนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ ผมซื้อมาสองอันด้วยซ้ำ ผมจะดูข้อมูลให้นะครับ ว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่ไหมยังมีขายอยู่นะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบบปืนยิงนะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะดูเกะกะนิดนึงแต่ว่า ถ้ายังไงติดบ้านเอาไว้นะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ มีสามสีครับหน้าจอแสดงผลนะครับ มี memory นะครับจำได้ครับย้อนหลังกลับไปดูได้ ผมขอดูนิดนึงว่าเขามีสินค้าอ๋อตอนนี้สิบห้าชิ้น รุ่นนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ดีเลย ผมใช้มาหนึ่งอันแล้วก็ประทับใจครับ จะเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้ ดูรายละเอียดข้างล่างนิดนึงครับเนี่ยเป็นรุ่น TF-600 นะครับ ยิงตรงหน้าผากได้เลยครับ ยิงตรงหน้าผาก หรือจะยิงตรงหูก็ได้ในหูนะครับ แต่ถ้าในหูอุณหภูมิจะสูงขึ้นกว่าปกติหน่อยนึงนะครับ ผมถือว่ารุ่นนี้ใช้ได้นะ ใช้ได้เลยแหละ แต่ว่าแบตเตอรี่ควรจะใช้ alkaline นะครับผม เป็นลักษณะ alkaline หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ถ้าเป็นถ่านชาร์จ ใช้ได้แต่ไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าเขาจะบอกว่าแบตหมดเร็ว แบตไม่ค่อยจะเหลือแล้ว ประมาณนั้นนะครับ ที่ผมใช้ จะเป็น alkaline นะครับผมถึงจะไหวนะครับ กินแบตนิดนึงนะครับ ผมให้ดูราคาประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ผมชอบมากที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ผมให้ดูข้อมูลตรงนี้ก่อน โอเค อันนี้ถือว่าเป็นการ Review นะครับ ผมต้องให้คะแนนนะครับ ผมใช้มาระยะหนึ่งผมขอให้คะแนนสี่ดาวครึ่งครับ สี่ดาวกับอีกครึ่งหนึ่งครับ ด้วยเหตุผลมันกินแบตนิดนึง ใช้กับถ่านชาร์จไม่ได้ แต่ใช้กับถ่าน alkaline ได้ แต่การทำงานทุกอย่างปกติดีนะครับ ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ผมรู้สึกเพียงแต่ว่า มันอาจจะดูกินแบตไปสักนิดนึงนะครับ กินแบตสักนิดนึง ผมให้สี่ดาวครึ่งนะครับ ตัด ตัดความกินแบตไปนิดนึง แต่ราคาก็อยู่ประมาณร้อยกว่าบาท ถือว่ายังไม่แพงมากนะ ไม่แพงมาก ใช้งานดี ผมใช้มาก็ทนทานทีเดียว ก็เลยซื้อเพิ่มเติมมาอีก สำรองเอาไว้ครับผม สำรองไว้เผื่อว่าตัวไหนเสียก็จะได้มีตัวอื่น ใช้นะครับ เพราะว่าในยุคโควิดยังไงก็ต้องมีติดบ้านไว้นะครับ ตัวนี้มันใหญ่ครับ สำหรับเหมาะสำหรับติดบ้าน ติดรถอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเผื่อว่าตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆ เบาๆ ก็เหมาะสำหรับการพกพานะครับผม ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์โปรดช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จากผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao สวัสดีครับ